ผู้สำรวมมาจากภายใน เปรียบด้วยหม้อเต็มปิดไว้ ภิกษุทั้งหลาย นักบวชเต็มปิดไว้เป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย การเดิน การถอยกลับ การแลดู การเหลียวดู การคูแขน คูขา การเหยียดมือ เหยียดเท้า การทรงสังฆาติ ถือบาตร ครองจีวร ของนักบวชบางคนในธรรมวินัยนี้ ย่อมเป็นที่น่าเลื่อมใส ทั้งนักบวชผู้นั้นก็รู้ชัดตามที่เป็นจริงว่า นี้ทุกข์ นี้เหตุให้เกิดทุกข์ นี้ความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ นี้ข้อปฏิบัติให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ ดังนี้ด้วย ภิกษุทั้งหลาย นักบวชเต็มที่ถูกปิดไว้เป็นอย่างนี้ เรากล่าวนักบวชนี้ว่า เปรียบเหมือนหม้อเต็มที่เขาปิดไว้ฉะนั้นแล เปรียบด้วยน้ำลึก เงาลึก ภิกษุทั้งหลาย นักบวชลึก มีเงาลึก เป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย การเดิน การถอยกลับ การแลดู การเหลียวดู การคูแขน คูขา การเหยียดมือ เหยียดเท้า การทรงสังฆาติ ถือบาตร ครองจีวร ของนักบวชบางคนในธรรมวินัยนี้ ย่อมเป็นที่น่าเลื่อมใส ทั้งนักบวชผู้นั้นก็รู้ชัดตามที่เป็นจริงว่า นี้ทุกข์ นี้เหตุให้เกิดทุกข์ นี้ความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ นี้ข้อปฏิบัติให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ ดังนี้ด้วย ภิกษุทั้งหลาย นักบวชลึก มีเงาลึกเป็นอย่างนี้ เรากล่าวนักบวชนี้ว่า เปรียบเหมือนว่วงน้ำลึก มีเงาลึก ฉะนั้นแล เปรียบด้วยมะม่วงสุก สีผิวก็สุก ภิกษุทั้งหลาย นักบวชสุก มีผิวสุก เป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย การเดิน การถอยกลับ การแลดู การเหลียวดู การคูแขน คูขา การเหยียดมือ เหยียดเท้า การทรงสังฆาติ ถือบาตร ครองจีวร ของนักบวชบางคนในธรรมวินัยนี้ ย่อมเป็นที่น่าเลื่อมใส ทั้งนักบวชผู้นั้น ก็รู้ชัดตามที่เป็นจริงว่า นี้ทุกข์ นี้เหตุให้เกิดทุกข์ นี้ความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ นี้ข้อปฏิบัติให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ ดังนี้ด้วย ภิกษุทั้งหลาย นักบวชสุข มีผิวสุข เป็นอย่างนี้ เรากล่าวนักบวชนี้ว่า เปรียบเหมือนมะม่วงสุก สีผิวของมันก็ดูสุก ฉะนั้นแล